ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ผมอัปเดตร้าน rank นะครับ ก็ ซีซั่นใหม่แล้วนะ ก็เข้าไปที่ rank นะครับ แล้วก็ร้านค้านะ อัปเดตนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็น Destroyer มีป่าสงครามนะครับ แล้วก็ปราบนกฮูกนะ ส่วนตัวนะครับผมเอาก่อนนะ ก็เป็นมีสงครามนะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับผมนะครับ แล้วก็ซื้ออะไรอีก นี่เลยครับ ทองครับ จัดไป อะไรอีกครับ ชิปพลังงานครับ จัดไป ถามว่านกฮูกผมต้องการไหมตอนนี้นะครับ ผมมีสโนว์ควีนแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องการนกฮูกนะ ขอดูชิ้นส่วนปราบนกฮูกก่อนนะว่าเรามีไหมนะครับ ถ้าไม่มีผมก็จะไม่แลกนะ ไม่มีนะครับ ไม่มีผมก็จะไม่แลกนะ ในรอบที่แล้วครับ แมวซุกซนผมก็ไม่ได้แลกนะ ลืมนะ โห เสียดายมากอะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าฝูงเราแบบเต็มแล้วเนาะ ก็ได้เอ่อเซริลมาเมื่อกี้นะครับ จากการเปิดกล่องสัตว์ขี่ตำนานนะ เซริลอยู่ในเอลูก อืม ตำนาน ก็ปลดล็อกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เซริลนะ แล้วก็ฝึกฝน แล้วก็อัปเกรด ก็จะอัปเกรด skill นะครับ นี่ ตอนนี้ skill level สี่แล้วนะ ก็เป็น สองทับห้า กับ สองทับห้า นะครับ ในส่วนของการจัดฝูงนะ ก็อีกประมาณ หก นะครับ skill หก เลเวลนะครับ ก็จะปลดล็อกนะ อีกนิดเดียวนะ เดี๋ยวขอสลับกันดูหน่อยนะ ว่าเหลือเท่าไหร่ เหมือนกันเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นบิดล่ะ ขอเปลี่ยนหน่อยนะ ก็อุ้ย อีกสามเลเวลอ่ะ พอดีเลยนะ อนาคตนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นบิดนะ เพราะว่าบิดเรา skill level อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะบิด skill level ห้า นะครับ อุ้ย ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เรายังไม่ได้ใส่ให้มันนะ ใส่ให้มันก่อนครับ เป็นสร้อย อุ้ย สร้อยเราไม่มีแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ สร้อย โอเค ไม่มีนะ อัปเกรดให้มันก่อน ของเยอะมากเลยครับ นี่ดู อัปเกรดต่อ แล้วก็มาพัฒนานะครับ นี่ โอเคครับ ก็ใส่เลยนะ อุปกรณ์นะครับ สรุปนะครับ บิดทีแรกผมว่าจะเอาไว้ฝูงเกราะนะ สุดท้ายนะครับต้องมาอยู่ฝูงลมนะครับ ขอดูต้านธาตุหน่อยนะ ถ้าเราเปลี่ยนฝูงนะ ต้านธาตุลมเหลือ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะ แล้วเราลองใช้ตัวนู้นหน่อยนะ เออ นาจานะครับ ต้านธาตุเพิ่มขึ้นมาอีก หกสิบ หน่วยนะ ก็น่าจะเป็น หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะ ใช้ไปก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับร้านแรงนะ